คุณซันฟลาเวอร์บอกว่าคุณสาธิตไปถามขิงให้หน่อยสิทำไมร่วมรัฐบาลอยู่ได้
พูดเรื่องขิงขอถอนหายใจสามครั้งก่อน
อ้า
เอ่อตอนใหม่ๆที่เข้าไปร่วมรัฐบาลมีคนมาถามผมเรื่องขิง
ครับ
พีรพันธ์ด้วยแหละ
อืม
ผมก็บอกว่า ขอใช้คำสั้นๆเข้าใจแต่ไม่เห็นด้วย
อืม จนวันนี้ก็ยังเข้าใจอยู่ไหมฮะ
เข้าใจแต่วันนี้ไม่เข้าใจแล้ว
<laughs> แต่แต่เมื่อคืนนี้เริ่มไม่เข้าใจ
วันที่วันที่เกิดเรื่องคลิปลับคลิปฮุนเซนเปิดเผยเนี่ย
อ่า ครับ
เห็นขึงขังกันมากผมก็คิดว่า หน้าเขาจะไถ่บาปกันแล้วมั้งงานนี้
อืมอืม
ถอนตัวฟึบหายเข้าไปบ้านจันทร์ส่องหล้ากลับมาจันทร์ส่องแบบ ออร่าขึ้นมาเลยเป็นกันต่อ
ใช่
ตรงนั้นก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ครับ
ครับ
ทำไมคนเราเปลี่ยน จุดยืนง่ายจัง
อืม คุณสุนันท์ถามว่าท่านสาธิตมีพรรคการเมืองมาจีบบ้างไหมคะ
ผมนี่คงไม่มีใครอยากมาคุยแล้วมั้ง
อืม
มีแต่นกเขาโทรมานี่แหละ
<laughs> มาขึ้นเวทีหน่อยสิเพ่นะฮะ พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ตามไปจีบกลับมาบ้างเหรอฮะ
โอ้ my god คือผมก็ลาออกจาก
My gosh My gosh
พรรคมาแล้วนะ ลาออกจากพรรคมาแล้วแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าจิตวิญญาณพรรคตอนนี้มันถูกฟรีซไปแล้วแหละ
ครับ
แล้วผู้บริหารชุดปัจจุบันเนี่ยก็ เลือกที่จะเดินตามแนวทางตัวเองแต่ไม่ใช่ จิตวิญญาณของพรรคตั้งแต่ดั้งเดิม
อืม
นับแต่วันที่คุณตัดสินใจที่ทำการเมืองแบบ ไร้จุดยืนแล้วก็สามารถไปร่วมกับ รัฐบาลทักษิณได้เป็นพรรคอะไรก็ด้วยนะ
ใช่รอพร้อม
วันนั้นก็มีความรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แล้ว
เป็น waiting list
ในภาคใต้นะจะเล่าให้ฟังตอนนี้มีพรรคซึ่ง เดินกันอยู่เยอะนะ
<laughs> ครับ
ภูมิใจไทยเดินทุกจังหวัด
อืม
แล้วเขาก็เน้นจุดที่เป็นบ้านใหญ่ของแต่ละ
อ่าเหมือนกับที่ตรังนั่นแหละ
พื้นที่นะ กับสองคือพรรคกล้าธรรมนะ
<laughs> ครับ
ตัวผู้นำทางจิตวิญญาณติดต่อเองเลยนะขณะนี้
อืม
แล้วก็มีการ โทรเจาะไปหาแต่ละพื้นที่คนนั้นคนนี้อยู่ตลอดนี่สองพรรคเนี้ยที่เดินกันเยอะที่ประหลาดมากคือพรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นเขาเดินอะไรกันเลยทางปักษ์ใต้
อืม ครับ บ้านใครบ้านมัน
เงียบกริบเลยครับตอนนี้แต่กระแสหนักอยู่ครับ
เออบ้านใครบ้านมัน ครับก็คุณนิพิษก็เพิ่งโพสต์นะครับ
ว่า
ว่าภูมิใจไทยเนี่ยก็น่าจะเจาะตลาดประชาธิปัตย์จากภาคใต้มาได้เป็นไปได้ไหมฮะ
ที่ผ่านมาก็แชร์ไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
คือภูมิใจไทยต้องยอมรับว่า ทำการเมืองแบบมียุทธศาสตร์มีแผน
อืม
เขาชัดแล้วก็วิธีการในการทำการเมืองเขาเนี่ย ไม่ใช่เป็นวิธีการที่คนทั่วไปจะสามารถทำได้
เป็นความสามารถเฉพาะตัว
มีความสามารถเฉพาะตัวมีความสามารถพิเศษ แล้วก็ มันมันประกอบกันหลายอย่างนะการเมืองปักษ์ใต้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันแข็งแกร่งด้วยอุดมการณ์มาก
<laughs> มากเลย
ต้องอย่าลืมว่ายุคตั้งแต่ช่วง การเข้ามาของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
พรรคคอมมิวนิสต์เข้าไปปลูกฝังอุดมการณ์ทางการเมืองที่จะทำให้คนเข้าใจการเมืองอ่านการเมืองเป็นเนี่ย
อืม
ในทุกพื้นที่ชนบททั่วทั้งภาคใต้
ครับ ครับ
ถึงขั้นมีคำว่าไม่ลบนายไม่หายจนในสมัยก่อนนะครับ
อืม
พอสิ้นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ย การเมืองปักษ์ใต้เป็นการเมืองที่เข้มข้นคนชอบฟังการเมืองชอบเอ่อพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์การเมืองกัน
ครับ
แต่ต่อมาเนี่ยมันมันพอประชาธิปัตย์ขึ้นเนี่ย ความพยายามที่จะ ลดความสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็จะใส่
อืม
ความคิดที่มันแปลกๆลงไปเช่น พวกคุณจะเลือกฟรีๆได้ยังไงทำไมคุณไม่มีอะไรติดปลายนวมบ้างพวกคุณโง่ที่อื่นก็มีกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
มันก็ค่อยบ่อนซ้อไป
อืม
ประกอบกับนักการเมืองที่ขึ้นมาใหม่ในช่วงหลังเนี่ย บนเวทีหาเสียงแทบไม่มีใครพูดเรื่องอุดมการณ์การเมือง
ครับ
ทุกคนก็จะพูดถึงเรื่องผมจะพัฒนานั่นโน่นนี่จะให้นั่นให้นี่
จะให้อะไรประชาชนจะได้อะไรจากผมและพรรค
ใช่ มันก็กลายมาเป็นประชานิยมทำให้ ภูมิคุ้มกันที่ นักการเมืองยุคเดิมในภาคใต้ฉีดเอาไว้เนี่ยมันก็หมดอายุไป
ครับ
แล้วไม่มีภูมิคุ้มกันใหม่เกิดขึ้น
ไม่ได้ฉีดซ้ำ
มันก็กลายเป็นหัวแหลกหัวแตก
ครับ
ผมเคยทำคลิป TikTok อันหนึ่งผมเปรียบเทียบไปดูว่า ในแง่นี้คนปักษ์ใต้จะเสียเปรียบ
อืมกำลังจะถามเรื่องนี้เลย
เพราะทุกวันนี้พรรคเพื่อไทยฐานหลักก็อยู่เชียงใหม่
ใช่ครับ
ฐานหลักก็อยู่เหนือตอนบนนะฮะ
กับอีสานบางส่วน
แล้วก็ภาคอีสานซึ่งเขายึดกุมไว้เหนียวแน่นมาก
ครับ
คนตรงนั้นเลือกเขาแบบมียุทธศาสตร์เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเขาได้คนของเขาไปทำหน้าที่บริหาร
ครับ
แล้วแนวทางทักษิณที่เคยประกาศไว้คือพัฒนาจังหวัดที่เลือกเราก่อน
ใช่
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขายังใช้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ
อืม
พรรคประชาชน ได้เสียงเยอะสุดเนี่ย ฐานเขาอยู่ในกรุงเทพในปริมณฑล
ในเมืองเขตเมือง
ในภาคตะวันออก
ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนมาก
ใช่ครับ
ผมถามว่าแล้วปักษ์ใต้อะ
อืม
จากเดิมซึ่งคุณคุณเคยมีพรรคประชาธิปัตย์นะแต่ไม่ได้แปลว่าต้องเลือกประชาธิปัตย์ตอนนี้แต่ผมเปรียบเทียบให้ดูว่า
ครับ ในวันนี้นะ
เมื่อก่อนนะแกนนำ ในพรรคการเมืองอย่างประชาธิปัตย์คนปักษ์ใต้เนี่ยเป็นหลักเหมือนกับ
ครับ
ในเพื่อไทยที่มีอีสานกับมีเหนือบน
เหนือเป็นหลัก
อ่าประชาชนคือกรุงเทพกับปริ
ครับ
แล้วก็ภาคตะวันออก
ครับ
คำถามตอนนี้คือ คนปักษ์ใต้ที่ไปเป็นนักการเมืองในแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
มันลูกน้องเขาทั้งนั้นนะ
ครับ ก็เรากำลังจะมีอนุทินและเนวินเป็นหลักไง
<laughs> บุรีรัมย์นะ
อืม
ภูมิใจไทยคือบุรีรัมย์นะฮะ
อืม
มันไม่ใช่
หรือจะเอาพะเยาล่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้นี่คือไอ้นี่คือทิ้งให้คนปักษ์ใต้คิดเนาะ
<laughs> ครับ
คิดปักษ์ใต้คิด
อืม ระหว่างการรุกคืบเข้าสู่ปักษ์ใต้ <coughs> ของเนวินอนุทินแล้วก็พี่กล้าธรรมนัสของผมเนี่ยใครยิงแม่นกว่ากัน
ว้าวถามว่าใครยิงแม่นกว่าเหรอ
เออ
ถ้าพิจารณาจากอดีตที่ผ่านมาจริงๆแล้วภูมิใจไทยมาก่อนเนาะ
ครับ
กล้าทำเพิ่งเพิ่งโผล่มาทีหลัง
อืม
หลังจากแตกกับพลังประชารัฐแล้วก็ใช้ เทคนิคทางกฎหมายแยกไปตั้งพรรคกล้าทำ
เออ เขาเป็นแขนงหนึ่งของเพื่อไทยไหมเอางี้ก่อน
ใช่แต่ว่า ภูมิใจไทยเนี่ยจะมีภาษีกว่าในแง่ของ <coughs> นักการเมืองที่อยู่ในพื้นที่หลักๆอย่างพังงาอย่างกระบี่อย่าง
ครับ พัทลุงสตูล
สตูล <coughs> อย่างพัทลุงเขาก็ขยายได้เยอะนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนกล้าทำเนี่ยในช่วงหลังมาเนี่ย ต้องยอมรับว่าตัวผู้นำทางจิตวิญญาณเขาคือธรรมนัสเนี่ย มีคนมือขวามือซ้ายเนี่ยอยู่ปักษ์ใต้
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะไปเอาดีทาง เป็นผู้กว้างขวาง
ครับ
ในแต่ละพื้นที่ ก็จะมีการเชื่อมกับผู้กว้างขวางในแต่ละพื้นที่ด้วย
อืม
แล้วปักษ์ใต้ในช่วงหลังนี้บังเอิญมันมีบ่อน คนปักษ์ใต้เรียกบ่อนนะบ่อนวัวชน
อ่า
มันเป็นแหล่งชุมนุมของเสือสิงห์กระทิงแรด
อืม
มันก็ถูกเชื่อมเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมาแรง
อืม
มาแรงเพราะฉะนั้น เที่ยวหน้าต้องดูแต่ถ้าดูจากเขต เลือกซ่อมหลังสุดนี้ได้กล้าทำนะ
ใช่
ซึ่งผมก็ถามว่าปกติคนปักษ์ใต้เนี่ยเลือก การเมืองเลือกจากอุดมการณ์เลือกจากพรรค
อืม
เที่ยวนี้ตอบผมหน่อยอะพรรคกล้าทำอุดมการณ์คืออะไร
<laughs> ตัวคนป่ะตัวผู้สมัครไหม มีผลไหม
มีผลมีอย่างอื่นด้วย
<laughs> ผมอุตส่าห์เรียกแล้ว
<laughs>